เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เรามาทำภารกิจฮาโลวีนในสายล่างกันต่อนะครับ Poison of Summoning เป็นภารกิจที่น่าจะ 5 แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค รับภารกิจกันเงื่อนไขภารกิจเขาให้ไปที่ The Tele River นะครับผมใช้ Cloud ใช้ Hog Cloud Hook นะครับเป็นตัวเบ็ด เฉพาะนะครับแล้วก็ให้ตก Green Orca เหมือนที่เราเคยตกในสายบนรอบที่แล้วนะครับโอเคตัวเบ็ดจะเป็นตัวแบบนี้นะได้มาจากการเปิดฟักทองนะครับผมตัวเบ็ดแบบนี้แล้วก็มีแพ็คขายด้วยนะครับสำหรับการเปิดฟักทองถ้าไม่ได้ไม่เพียงพอตัวเบ็ดนี้สามารถซื้อได้เป็นแพ็คนะ event pack นะครับ อันนี้นะครับ115 บาทนะครับโอเคเราไปทำภารกิจกัน The Tele River ซื้อใบอนุญาตให้เรียบร้อยตก Green Orc เราเคยตกไปแล้วนะโอเคมาถึงก็ปรับเวลาให้เรียบร้อยนะครับภารกิจไม่ได้กำหนดไซส์ไม่ได้กำหนด น้ำหนักแต่อย่างใดนะ โอเคให้ตก13ตัวเลยทำไมเอาเยอะจังวะโอเคเรามี mark แล้ว ตัวเบ็ดไม่ได้บอกขนาดของมันนะว่าตัวเบ็ดขนาดเท่าไหร่นะครับเราใช้เป็นหนูเน่าตกนะครับ ทั้ง5คันเลย เพื่อความรวดเร็วนะ ดูนี่จะเร็วแค่ไหน จะมาแล้วว่ะตัวแรก มาแล้วครับไม่น่าผิดตัวนะน่าจะเป็นตัวเดียวเลย นี่ไงกรีนไหมเขียวอือเลย โอเคครับ15กิโลตัวแรก ถือว่ากินเร็วนะครับ ใช้เวลาอัดไม่นานนะ หรือว่าเรารู้หมายอยู่แล้ววะ ดูดิ ถือว่ากินเรื่อยๆอยู่นะ เอาตัวนี้ขึ้นตัวนั้นกินต่อไปไง ครบตัวสุดท้ายพอดีเลย เฉียบๆนะ แป๊บเดียวจบ ไม่มีปลาอื่น ไม่มีปลาอื่นเข้ามากวนเลยนะครับ โอ้ new record ด้วยเป็นไงล่ะ19 โล น้องเขียว น้องเขียว น้องตะไคร่น้ำ โอเคครับ เสร็จแล้ว ได้ Green Ox Scale มา เป็นอะไรวะ Green Ox Scale คืออะไรอ่ะ มันเหมือนใบพืชอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ โอเค รางวัลภารกิจได้มาแล้วนะครับ ต่อไป น่าจะเป็นเหงือกของปลา เหงือกของปลาอาบิโนเยติกานะครับ เหงือกของปลากาบอต่อไป โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีทุกคนครับ